อันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะพิธีกร
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมกับทีมงานนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป วัดบางกระเจ็ดนะครับเป็นตลาดน้ำนะครับผมก็ วันนี้วันเป็นวันหยุดด้วย
พิธีกรวันนี้เดี๋ยวทางทีมงานมีคอนเทนต์ให้พิธีกรทำคือ มีเงินจำนวนให้หนึ่งจำนวนคือสามร้อยบาท พิธีกรรับคำท้าไหมว่าจะซื้ออะไรได้บ้างที่ตลาดน้ำบางกระเจ็ด
แม่ให้ผมมาเที่ยวผ่อนคลายหน่อยก็ไม่ได้เอา ผมรับคำท้าครับผมไหนๆก็ทีมงานก็ตั้งไม้ผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่างบสามร้อยบาทนะครับผมไปเที่ยวตลาดน้ำบางกระเจ็ดได้อะไรบ้างอิ่มหรือไม่ ไปชมกัน
วัดบางกระเจ็ดและตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ด วัดบางกระเจ็ดสร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยประชาชนร่วมกันสร้างอายุ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี โดยวาดรูปปัจจุบัน พระครูสุพัฒนพิมล เห็นว่าวัดบางกระเจ็ดอยู่ในทำเลที่ดี เป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนิกชน และรอบๆก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ทั้งอำเภอบางคล้าและอำเภอคลองเขื่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระครูสุพัฒนพิมล ได้เปิดตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดขึ้นมา ซึ่งได้ใช้เวลาสร้างมาหลายปี โดยมีความกว้าง โล่ง โปร่ง สบาย
เราได้มาถึงนะครับผมตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดเรียบร้อยนะครับผมในคอนเทนต์สามร้อยบาทนะครับจะทำอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วเราจะได้กินอิ่มหรือเปล่าแล้วราคาแถวตลาดน้ำนี้ที่เราได้มาลองกันทางทีมงานและทางลูกเพจนะครับเขาบอกว่ามีตลาดนี้เขาเปิดมา เราก็เลยลองมาดูกันไปไหนๆทีมงานก็ตั้งคอนเทนต์มาให้ผมละสามร้อยบาท
มีตังค์ให้จำนวนสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาทนะครับผมอ่าทีมงานได้ตั้งมาเป็นคอนเทนต์สามร้อยบาทนะครับผมในการเที่ยวตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดรอบนี้นะครับผม ไป ไหนๆก็ทีมงานก็ได้ตั้งมาเรียบร้อยแล้วสามร้อยบาทเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะคุ้มไหมไป อ๋อโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงจุดปล่อยปลาก่อนที่แรกเลยเนาะอันนี้เป็นไงบ้างครับคุณลุง มีอะไรบ้างเอ่ย
ปลาดุกครับ
อันนี้ปลาดุกนะครับอันนี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกปลาบู
ปลาบูทองครับ
ครับ
ตะภาพ
ตะภาพ
ครับมีสามอย่างครับ
แล้วก็ อืม
ปล่อยอธิษฐานปล่อยนะครับวันนี้วันพระนะครับ
อ๋อวันนี้วันพระด้วยนะครับนี่นะครับเป็นคำอธิษฐานด้วยนะครับผม
ครับวันนี้วันพระนะครับอธิษฐานปล่อยปลากันนะครับ
อืม งั้นผมเอา นี่สองตัวก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ นี่มาได้เลย ไปเราปล่อยปลากัน มีให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวปล่อยปลาก่อนนะครับ
ต้องอธิษฐานก่อนด้วยไหม
ต้องอธิษฐานด้วยนะครับผมนี่ครับเป็นใบอธิษฐานนะครับผม
A few moments later.
ที่อ่าเขาเรียกว่าไม่เคยนะครับผมก็จะมีใบให้นะครับ เราก็อ่านตามเขาได้เลยนะครับ
ปลาบอกไม่ไปไม่ไปเอากูขึ้นมาเหมือนเดิม
ก็โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในงบสามร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ได้ใช้ในการปล่อยปลาไป สี่สิบบาทนะครับผมตอนนี้เหลือสองร้อยหกสิบไปเราไปถานที่ต่อ ไปดูกันว่าจะกินอะไรกันดีไปครับ ก็ในงบที่เหลือนะครับผมในงบสามร้อยนี่ครับเดี๋ยวซื้อขนมต่อเลย อันนี้เป็นขนมเบื้องใช่ไหมครับผม นี่ขนมเบื้องมีสองรส นี่เดี๋ยวเราเอาสีนี่ก่อนเลยเนาะอ่าหนึ่งกล่องนะครับผมเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทนะครับ สองร้อยสี่สิบครับ นี่ครับครับผม ขนมเบื้องนะผมไม่ได้กินนาน ไปต่อเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บนะครับผมบ้านปอ นะครับขายยังไงครับพี่
ตัวละห้าบาทค่ะ
ตัวละห้าบาทหมดเลยเนาะ
จ้ะ
อืม นั้นเอาเป็น เอาไม่อย่างละชิ้นก็ได้ครับ
อย่างละชิ้นนะคะ
ครับผมก็จะทำเป็นเท่าไหร่
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทอ๋อโอเคครับ จัดไปอีกสามสิบนะครับผม กะหรี่ปั๊บ บ้านปอ ครับก็เอานี่ก็ได้ครับแผ่นหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ปลาทอดมันถุงหนึ่ง
ได้ได้ได้
ครับผม
อ่าแป้งจี่มะพร้าวน้ำหอมจ้ะ
อันนี้ แป้งจี่มะพร้าวน้ำหอม
จ้า
นะครับก็ คล้ายๆบ้าบินเนาะ
ใช่คล้ายๆบ้าบิ่นแต่ตัวนี้ก็จะใส่กล้วยด้วยใส่กล้วยใส่กล้วย
ครับแผ่นละ อ๋อ อ๋อแผ่นละเท่าไหร่นะ
ใส่กล้วยแต่ใส่น้อยใส่ละสิบบาทค่ะพี่
แผ่นละสิบบาท
จ้า
นะครับ ใครมาก็ลองได้นะรสชาติเป็นแบบไหนนะครับ
ได้จ้า
แล้วก็มีปลาทอดมันนะครับเดี๋ยวอันนี้ อยากกินนะครับผม
ลูกค้าประจำก็จะจะ มาเยอะอยู่
อืม
ลูกค้าประจำ ใช้กับเตาถ่านด้วยค่ะพี่
อืม
เพิ่มความหอมอีกนิดหน่อย อย่าให้มันไหม้อย่างเดียว <laughs> แล้วปลาทอดมันเอาเท่าไหร่ดีคะยี่สิบหรือสี่สิบดียี่สิบ
แล้วก็ปลาทอดมันด้วยครับ อ่า ทั้งยี่สิบครับ
จ้า
เอาวันนี้เพิ่มผมอีกชิ้นก็ได้ จะได้เป็น
อ่า
สี่สิบ
จ้ะจะสี่สิบ
อืมจะได้ทอนง่ายหน่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนนะ
โอเค ไปอีกหนึ่งร้อยครับตังทอน
จ้า
ได้หกสิบบาท
<laughs> เดี๋ยว
ใช่ ยังเหลืออยู่
นะ <laughs> ยังเหลืออีกหน่อย
ร้อยหกสิบ
ยังเดินทางต่อได้อีก
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้า
อ่าทีมงานช่วยหน่อย อ๋อของฝากเต็มเลยอ๋อใส่ไม่ได้แล้ว จับย้อนไปย้อนมาอยู่โอเคไป ตอนนี้ก็สองข้างทางก็จะมีร้านขาร้านค้าเรื่อยๆโอ้ยร้านขาร้านค้านะครับจะเป็นขนมจีน ลูกชิ้น นี่มีเพียบเลยฝั่งนู้นก็จะเป็นผลไม้นะครับผมผลไม้น้ำ บรรยากาศดีมาก เย็นดีมาก นี่ก็มีของต่างๆนะครับผม ให้เลือกชมก่อนเลย ก็ตอนนี้ก็เดินมาสักพักหนึ่งก็มีอาการคอแห้งนิดหน่อยนะครับผม ซื้อน้ำหน่อยครับ ก็เดี๋ยวมาสั่งน้ำหน่อยนะครับผมก็จะมีราคาเริ่มต้นเป็นแก้วนะครับผมแก้วยี่สิบบาทกับถุงละยี่สิบห้าใช่ไหม อ่าขอเป็น ชาดำ
ชาดำ
เอาชาดำแก้วหนึ่งก็ได้ครับ
แก้วหนึ่งนะแก้วยี่สิบบาท
ครับ โอเคครับ ระหว่างรอเมื่อกี้ผมเหลือไปเห็นบัฟเฟิลมามาดูกัน นี่ วัฟเฟิลกรอบสามชิ้นยี่ จัดมาเลยครับ เอา
เฟิลกับวอฟเฟิลกรอบ
เอาเนี่ยเลยครับสามชิ้นรวมกันเลย
ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับได้ได้
ใช่ค่ะทำให้ใหม่เลย
อ๋อ ตอนแรกเราคิดว่าเป็น เป็นแบบว่าทำไว้เลยตอนแรก
อันนั้นทำโชว์ไว้อะ
อ๋ออันนี้ทำโชว์ด้วย
ใช่
แม่ ชิ้นต่อชิ้นนะครับผมไม่คิดนะครับว่ามันเป็นชิ้นต่อชิ้นผมคิดว่าเมื่อกี้นี่สั่งน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาวัฟเฟิลแต่ผลสุดท้ายก็ต้องรอเหมือนกัน <laughs>
ทานร้อนๆจะได้อร่อยค่ะ
แม่ค้าบอกสนใจ เขาเรียกว่าใส่ใจในการทำ ชิ้นต่อชิ้นเลย
คอฟเฟิล
ปกติก็จะมีครัวซองมาลองคอฟเฟิล
ใช่
สามอย่างก็ตอนนี้ก็มีคอฟเฟิลอย่างเดียว
ใช่ค่ะคอฟเฟิลกับวอฟเฟิล
อ่า
ถ้าคอฟเฟิลก็จะเอาอันเนี้ยมาเข้าอบที่เตาวอฟเฟิลอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีแต่งหน้าเป็นเป็นน้ำตาลคาราเมลค่ะ
อ๋อ มีอะไรเนี่ย
แล้วก็
คอฟเฟิล original ยี่สิบห้าน้ำตาลคาราเมลยี่สิบห้า two-tone สามสิบ ช็อกโกแลตอัลมอนด์สามห้า ให้ราคาสวย
ให้ลองเปิดนะคะ
อืม
อ๋อประมาณเตาละสองสามนาทีค่ะ ต่อออเดอร์ก็คือน่าจะไม่เกินสิบนาทีค่ะ ค่ะ
เพจ YouTube เหรอ
ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับทั้งสองอย่างเลยทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ครับ ก็จะมีต่างๆถ้ามีรีวิวตามร้านอาหารก็ไป อันนี้ก็ ก็ได้น้ำมาเรียบร้อยจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับผมก็มีจ่ายค่าน้ำค่าวัฟเฟิลนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถอนไม้แป๊บนะกินน้ำ ตังค์เหลืออยู่ร้อยสามสิบบาทไปเราไปเอาวัฟเฟิลกันดีกว่า นี่ยังไงเสร็จแล้วด้วย ใหม่ๆเลย แม่ค้าเอาเป่าพัดลมใส่ให้วัฟเฟิลด้วยวัฟเฟิลร้อน <laughs>
จะได้กรอบ
โย ได้แล้ววัฟเฟิล มาวัฟเฟิลผมใครหล่อกัน สู้ไม่ได้หรอวัฟเฟิลสวยกว่า นี่นะครับถ้าทางเข้าเดินเราเดินเข้ามานะครับถ้าสังเกตดีๆอ๋อไม่ต้องสังเกตได้ยินเสียงเลยข้างหลังผมนี่มีดนตรีสดด้วย ก็มาอีกที่ เดินมาเมื่อกี้ มาเจอซุ้มพิซซ่านะครับผมพิซซ่าบางอารมณ์ พิซซ่าบางอารมณ์นะ ก็จะมีพิซซ่า แล้วก็ของทอดเนาะ ก็เอาเป็นนี่ก็ได้ เป็นไฟสามสิบ ให้ผมอันหนึ่งให้ผมกล่องหนึ่ง อ่าเขย่าได้กันเลยครับ อ่าบาร์บีคิว ครับ ครับ
นั่งรถกันไปบางทีไปกัน เยอะแยะเจ๊ค่ะเอาตกลง ให้เจ๊ค่ะ
ก็ รอเวลาเฟรนช์ฟราย หรือจะไปเดินก่อนดีไหม
Few moments later.
ไปแล้วเดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวไปกันก่อนดีกว่า แหมพูดถึงตามทางนี่มีหมดเลยนะครับของหวาน ของเล่นปลาก๋วยเตี๋ยว ไปถึงสุดนู่นเลยนะครับสุดขอบตานู่นเลย ก็จะมีหลายอย่างนะที่นี่นะครับผมก็จะบอกว่าเป็นตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนะครับผมเน้นนะครับเป็นตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปตลาดน้ำร้อยปี ที่ ทางไปทางแสนภูดาษทางนู้นนะครับตอนนี้ก็จะมาทางนี้ลองลองดูกันบรรยากาศบ้านๆทางนี้ติดริมแม่น้ำเหมือนกัน อยู่ข้างแม่น้ำบางปะกง ก็ของกินก็จะมีครบถ้วนทุกอย่างนะครับผมเป็นของหวานของคาวนะครับผมจะเป็นของหรูก็มีของติดดินก็มีนะครับผม ส่วนของฝากไม่ต้องกลัวนะครับผมส่วนงบสามร้อยเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะแน่ใจตอนนี้รู้สึกในกระเป๋าจะเหลือเท่าไหร่ ยังไม่ได้จ่ายค่าเฟรนช์ฟรายเมื่อกี้นะนี่เหลือร้อยสามสิบ ก็เฟรนช์ฟรายเมื่อกี้สามสิบบาทเอาผมเหลืออีกหนึ่งร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงสุดขอบนี้ ไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็มาร้านผลไม้ก็แวะนิดนึงก็เอาส้มโอนี่ครับกล่องหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ห้าสิบบาท อ่านี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าตังทอนค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับผม ใส่ถุงใส่ถุงก็ได้ครับ ครับ สั่งเฟรนช์ฟรายไว้เมื่อกี้ก็แวะไปซื้อส้มโอมา อันนี้อีกเท่าไหร่ครับ สามสิบบาท นี่ครับ ยังเหลือยังเหลือตังค์อีกนะอย่านะอย่าเหลือตังค์อยู่ ไปครับเดี๋ยวไปนั่งเล่นกันก่อนไป โอเคนะครับผมตอนนี้ก็หลังจากเดินตลาดน้ำมา พักใหญ่นะครับผมตอนนี้เราก็มานั่ง พักผ่อนนะครับผมจากเมื่อยๆในการเดินมานะก็มาสรุปของกินกันดีกว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะผมเป็นกะหรี่ปั๊บ นะ ทั้งหมดนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวหกตัวสามสิบบาทนะครับผมตัวละห้าบาท ขนมเบื้องนะครับผมครีมน้อยผมชอบกินมากเลยขนมเบื้องอีกยี่สิบบาท วัฟเฟิล สามชิ้นยี่สิบแม่ค้าน่ารักมาก แนะนำ นะครับผมแล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายโอ้ร้อนๆเลยเห็นควันมาก อันนี้ก็ สามสิบบาทครับผม ขนมอ่าเขาเรียกว่าโรตีบ้าบิ่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับผมจำไม่ได้แต่เป็นมะพร้าวหอมเนาะก็จะเป็นชิ้นละสิบบาทผมซื้อมาสองชิ้นเนาะ ยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็มีปลาทอดมันนะครับผมยี่สิบบาทนะแล้วก็เป็นส้มโอกล่องใหญ่ๆเนื้อแน่นๆไม่มีอะไรรองนะครับผมอีกห้าสิบบาทนี้อันนี้ก็เป็นรวมๆนะครับของที่ผม ช็อปมาเนาะ แล้วผมจะบอกว่า ที่นี่นะครับผมจะมีอาหารหนักท้องด้วยนะครับผมจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวมีข้าวนะ มีอะไรต่างๆอีกเยอะมาก แต่พอดีว่าเราก็ ไม่อยากกินเป็นของหนักเยอะมากเนาะเราก็เลยจัด อ้วนๆ ไปสักหลายรายการซะเลย ผมแนะนำนะครับผมใคร ใครที่มานะใครที่มาหรือใครที่ว่าผ่านไปผ่านมาหรืออยากจะมาจริงๆนะครับผมตั้งตั้ง จี พี เอส ได้เลยนะครับตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนะครับผม ทางมาง่ายมาก สะดวกมากนะครับผมแต่ยังไงก็เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าทางเนี้ยที่เนี้ยถ้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสิ่งแรกเลยที่เราเข้ามาถึงปุ๊บที่จอดรถกว้างมากนะครับผมที่จอดรถกว้างแล้วพอเราเข้ามาทางตลาดน้ำพอเข้ามาปุ๊บจะมีดนตรีสดนะครับผมจะมี ดนตรีสดของน้องๆนะครับผมก็จะเป็นดนตรีสดในการสร้างความครื้นเครงของตลาดน้ำเพื่อไม่ให้มันเงียบเหงานะครับผมแม่ค้าพ่อค้าที่นี่น่ารักมากเป็นกันเองมากครับ ผมอย่างชอบเลยครับผมผมก็ได้ไปหลายๆที่แล้ว วันนี้ก็ได้พักผ่อนด้วย กับคอนเทนต์ของทีมงาน สามร้อยบาทตลาดน้ำบางกระเจ็ดตอนนี้ก็เหลืองบเท่าไหร่เนี่ยห้าสิบบาท ไม่ ของเต็มหน้าเลยนะครับผมยังตังยังเหลือ นี่นะขนาดขนาดก็เที่ยวช็อปเล่นๆนี่นะ มาดูกันดีฝ่า โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมที่นี่หัวสำโรง ในช่วง ชิมท็อปเที่ยว เจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบาย โอเคครับผมอ่าวันนี้ที่ไปคอนเทนต์นะครับอ่าไปเที่ยวตลาดน้ำอ่าตลาดน้ำวัดนะครับผมวัดบางกระเจ็ดเนาะวันนี้ก็จะมาตอนจบนะครับผมก็จะมาจบด้วยก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บน้ำใสบางคล้านะครับผมตอนนี้ก็เหลืองบอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาทนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาทนะครับ อ่า ขอตัวรับประทานก่อนนะครับ นะครับผมว่าเรียบร้อยนะทางเราเรียบร้อยแล้วเหลือ เรียกให้ทีมงานเข้ามาเก็บตังค์นะครับผม เท่าไหร่ครับผม
เออหกสิบบาท
สิบบาทนะครับผมอ่าโอเค ขอบคุณครับ